เพราะอยากมีดวงตาเห็นธรรมจึงต้องแสวงหา สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมผู้แสวงหาทุกท่าน เพราะอยากมีดวงตาเห็นธรรมจึงต้องแสวงหานะครับ หัวข้อวันนี้ ทำไมผมถึงตั้งหัวข้อ นี้นะ เพราะว่ามี เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะครับ คอมเมนต์อยากมีดวงตาเห็นธรรมนะครับ อยากไปที่โน่นอยากไปที่นี่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายให้เข้าใจว่า ต่อให้ไปที่ไหนท่านก็ไม่เห็นแล้วครับถ้าท่านไม่เห็นใจตัวเองนะครับ มันต้องเห็นความรู้สึกนึกคิดตัวเองครับ มันถึงจะเห็นธรรมนะครับ ตราบใดที่เรายังหลงไปแสวงหา แต่สิ่ง ภายนอกกาย ก็ยากที่จะเห็นนะครับ ถ้าเราไม่วกกลับมาดูใจของตัวเองให้บ่อยๆนะครับ ธรรมะมันอยู่กับเราทุกขณะจิต ก็พูดกันบ่อยๆนะครับ สังเกต ใจตัวเองแค่นั้นแหละ สังเกต อะไรครับ เนี่ย กายใจ ผมขอยืมคำพูดของท่าน โพธินันทะนะท่านจะชอบพูด วัวแม่ลูกอ่อนชำเลืองดูลูกน้อยนะฮะดูลูก ท่าน พูดคำนี้ได้ดีนะผมก็เลย ขอยืมคำพูดของท่านมา ให้พวกเราฟังนะครับ โคแม่ลูกอ่อนชำเลืองดูลูกน้อยยังไงครับ ก็เหมือนกับตัวเรานี่แหละ พยายามชำเลืองดู พยายามสังเกตใจตัวเองบ่อยๆนะฮะ เห็นแล้วก็ละเห็นแล้วก็ละนะฮะ เห็นแล้วก็ไม่ใช่ไปจดจ้องมันเอาไว้นะฮะ เห็นเมื่อเห็นแล้วก็ละนะฮะ จนวันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติเลย ธรรมชาติของจิตมันจะ ทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ เห็นในที่นี้คืออะไรครับ เห็นความรู้สึกนึกคิดที่มันไม่มี การปรุงแต่งไม่มีภาษาเห็นตามความเป็นจริงนะฮะนั่นนะ คำที่ท่านโพธินันทาพูดเนี่ยแหละ โคแม่ลูกอ่อนชำเลืองดูลูกน้อยเนี่ยฮะ ก็ชำเลืองดูกายดูใจนี่แหละ ไม่ใช่ไปจดจ้องมันนะครับ ให้มันเป็นธรรมชาติ ชำเลืองเห็นแล้วก็ละ จนมันเป็น ความ เคยชินหรือเป็นอัตโนมัติของมันนั่นแหละ ที่มันเป็นธรรมชาตินะโดยที่เราไม่ต้องไปพยายามที่จะ จดจ้องมันนะครับ ธรรมะเนี่ยถ้าเรายิ่งใช้ภาษาเยอะๆมันจะยิ่งทำให้เรา สับสนนะฮะความจริงธรรมะเนี่ยมันไม่มีภาษาธรรมอะไรมากมายหรอกครับ มันดูแค่เนี่ย กายเวทนาจิตธรรมแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ฮะ ธรรมะมันเป็นเรื่อง ง่ายมากง่าย ง่ายจนยาก <laughs> พูดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะอะไรมันยากเพราะอะไรเพราะ เราอยู่กับความเคยชินมาตลอดนะครับ อยู่กับความเคยชิน ตั้งแต่เกิดนะครับ ตอนเราเป็นเด็กเนี่ยมันก็เหมือน memory card ที่มันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรนะครับ แต่พอเริ่มเราเริ่มโตขึ้นมันก็จะเริ่ม มีสัญญาความจำเข้ามาสะสมไว้ในตัวเรานะครับ มันจึงทำให้เรา ติดกับดักตรงนี้นะฮะ จริงๆมันไม่ได้มี อะไรให้ ต้องไปค้นหาอะไรมากมายเลยเพราะมันอยู่ในตัวเราหมดเลยนะครับ พุทธะ เพียงแค่เรากำจัด อะไรฮะอุปทาน นะฮะ หรือมโนจิตมโนปรุงแต่งเนี่ย จิตมโนวิญญาณเนี่ยฮะ ต้องกำจัดตรงนี้นะฮะ กำจัดยังไงครับ ก็คือความรู้สึกตัวบ่อยๆนี่แหละ รู้สึกตัวที่มันเป็นธรรมชาติ ที่ไม่มีการปรุงแต่งเนี่ย รู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาตินะฮะเนี่ย ผมยกตัวอย่างเนี่ย น้ำใบ ดอกอัญชันนะครับ เนี่ย ตอนที่เราดื่มเนี่ย อันนี้มันจะอุ่น น้ำมันจะอุ่นนะฮะ ความรู้สึกที่มันไหลจากลำคอไหลลงไปนะไหลลงไปถึงตรงไหน มันไปหยุดที่ตรงไหน คือตรงนั้นนะมันไม่ต้องใช้ภาษา มันรู้โดยธรรมชาตินะฮะ นี่แหละฮะคือการรู้ธรรมชาติแบบโดยที่ไม่ปรุงแต่งนะครับ ภาษาอีสานก็คือรู้ซื่อๆ รู้เฉยๆ อย่างเงี้ยฮะ นี่แหละธรรมะมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละครับ เราต้องหลุดออกมาจากมโนวิญญาณนะหลุดออกจากขันธ์ห้านะคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรมาก มีแค่อริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปดเนี่ยฮะพระพุทธเจ้าตรัสรู้แค่นี้แหละ รู้เหตุของทุกข์ เหตุของทุกข์หนทางของการดับทุกข์ เหตุของทุกข์ก็คือ เกิดมาจากอะไรล่ะฮะ เพราะเรามีร่างกายไงครับ มีขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะตรงนี้มันก็ทำหน้าที่ของมัน มันเป็นปกติเพราะว่ามันเป็นร่างกายทำไมเราจะไม่ให้ไอ้ตัวจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันมาเกาะไอ้ตรงเนี้ย มาฮุบขันธ์เอาไว้เนี่ย มันถึงไม่จบไม่สิ้นไงครับ เพราะมันมีจิตมโนวิญญาณที่มันหรืออุปทานที่มันเกาะอยู่ หลุดไม่ได้สักที มันจึงจำเป็นต้องมีคนชี้ไงครับ ต้องมีคนชี้ให้ออกจากตรงนี้นะ อย่างผมศึกษามาทางสายเซนเนี่ย ทางสายเซนเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญญาก่อนมันก็จะง่าย ผมจะพูดตรงนี้บ่อยๆนะครับ สติสมาธิปัญญานะครับ เหมือนอะไรล่ะฮะ เหมือนองคุลิมานนะฮะ เหมือนกับองคุลิมานน่ะ องคุลิมานเนี่ยขาดสตินะครับ ขาดสติขาดสมาธิ สมาธิอาจจะมีฮะแต่ขาดสตินี่แน่นอน พระองค์ชี้ให้องคุลิมานเกิดปัญญาก่อนนะครับ ชี้ให้องคุลิมานเกิดปัญญาก่อนถึง องคุลิมานเข้าใจอ๋อ ที่ผ่านมาเรา หลงสังขารหมดเลยหลงความคิดปรุงแต่ง หลง เชื่อ อาจารย์ แม้แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ก็ยังเชื่อไม่ได้จนกว่าท่านจะได้พิสูจน์เองนะฮะด้วยตัวของท่านเอง ผมไม่ได้บอกว่าพูดแล้วให้ท่านเชื่อนะฮะท่านจะต้องเห็นด้วยตัวของท่านเองนะครับ สิ่งที่ผมพูดผมก็ชี้ให้เห็นแค่นั้นเองว่า เนี่ยพระพุทธเจ้ามันอยู่กับ ตัวกับใจเราอยู่ตลอดเลยนะเพียงแต่เราไม่เคยสังเกต แค่นั้นเอง ธรรมะเป็นเรื่องง่ายๆมหัศจรรย์ขนาดนั้นแหละครับ มันถึงต้องมีคนชี้ให้เห็นไงครับถ้าเห็นเองไม่ได้นะฮะ เราฟังมาหมดแล้วครับได้ยินคำว่าว่างอย่างนู้นอย่างนี้ แต่มันก็เป็นแค่สัญญาที่จำมานะฮะจริงๆความว่างตรงนั้นมันไม่ได้เป็น อย่างที่เราคิดเลยไอ้ปล่อยวางหรืออะไรก็แล้วแต่ มันต้องเห็นสัจจะความจริงครับ เห็นอริยสัจสี่จริงๆนะฮะ มันถึงจะปล่อยวางได้นะครับ พูดกันเกินกาดนะฮะความปล่อยวางปล่อยวาง แต่มันก็เป็นแค่สัญญามันยังไม่ใช่ของจริงนะฮะ ของจริงเนี่ยถ้ามันต้องหลุดโพล่งออกมานะฮะมันถึงจะเห็นว่า มันว่างยังไงนะฮะ มันต้องเกิดปัญญาก่อนไงครับ ไอสิ่งที่เราพูดเราคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ขันธ์ห้าหมดเลยครับ แต่ไอความว่างตรงนั้นน่ะมันไม่มีอะไรที่จะอธิบายได้ฮะ มันเป็นความว่างที่มันไม่มีอะไรเลยฮะจะพูดยังไงดีมันอยู่เหนือสิ่งสมมุติ ปรุงแต่งทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีอะไรจะทำลายได้นะตรงนี้ ความว่างที่เป็น อิสระตรงเนี้ยครับ มันจึงจะเป็นต้องเข้าใจนะฮะ ต้องหลุดโพล่งออกมาจากสังขาร แล้วเห็นจริงๆนะฮะ เห็นสัจจะความจริงตรงนั้นจริงๆนะฮะ มันจึงจำเป็นต้องมีกำลังฮะ ต้องมีสติสมาธิกำลังนะฮะ เป็นกำลัง ที่จะ เห็นนะฮะ เราต้องเห็นความคิดปรุงแต่งนะฮะ มันไม่ใช่ตัวเรานะฮะ มันเป็นเรื่องของสังขาร เข้าใจอย่างนี้ไปก่อนนะครับธรรมะ สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ทุกคนนะครับ พุทธะมันอยู่ในตัวเราทุกคนนะครับ อยู่ที่กำลังใคร จะมากกว่าใครจะไปถึงก่อนนะครับ เป็นฆราวาสก็มีสิทธิ์บรรลุธรรมได้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าพระไม่ว่าฆราวาสแม่ชี ได้หมดครับ ขอเพียงท่าน มีปณิธานว่า ไม่อยากเกิดต่อแล้ว อยากพบพระนิพพานจริงๆนะฮะ มีปณิธานที่แน่วแน่นะฮะ ยังไงชาตินี้ท่านเจอแน่นอนนะครับ ถ้าท่าน วางอัตตา ได้ ทักมาครับ เบอร์โทร 0816941327 นะ โทรมาตอนเย็นๆนะครับ พอดีบางครั้งผมอาจจะทำงานนะครับ ก็ยังต้องทำงานเลี้ยงชีพนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ผมอยากจะแบ่งปัน ประสบการณ์นะครับ ที่ตัวเองได้ เป็นวิทยาทาน นะครับ เข้าถึงได้ทุกคนครับ คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงประสบ กับความสำเร็จ ในชาติปัจจุบันนะครับ สาธุครับ